Morning ครับ <coughs> Good morning ท่าตูม Good morning แม่น้ำมูล ไหล ไปเรื่อยๆลงสู่ เขื่อนปากมูล แม่น้ำโขงนะครับ เป็นแม่น้ำ อีกเส้นหนึ่งที่มีความยาวรองจากแม่น้ำชี ผ่านหลายอำเภอหลายจังหวัด น้ำก็ไหลทิ้งไปเฉยๆนะฮะ บรรยากาศ ฝั่งนี้นะครับผม บริเวณที่ยืนอยู่ก็คือ บ้านสะทลาตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ฮะฝั่งโน้นก็ตำบลพรหมเทพ บ้าน เหล่าบ้านโพ ไหลมาจากชุมพลบุรีนะครับ น้ำก็ถือว่าปีนี้ ไม่เยอะนะเหมือน ช่วงน้ำท่วม ครับ หนทางยังอีกยาวไกลครับ แม่น้ำยังมี จุดสิ้นสุดเนาะ ไหลออกแม่น้ำโขง ไหลออก ทะเลไป เป็นอย่างนี้มาชั่วนาตาปี ไม่มีใครดลบันดาลไม่มีเทพเจ้า องค์ไหนนะฮะ มันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนี้ อย่าไปขวางมันฮะ <laughs> เช่นชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกัน มันเป็นธรรมชาติของเขา เราอย่าไปขวาง <laughs> เป็น ธรรมชาติที่ ตามหลักแรงโน้มถ่วงฮะ น้ำก็ไหลสู่ที่ต่ำจากที่สูงไปที่ต่ำเหมือนที่เราเห็นอยู่ในชีวิต ในขณะนี้ชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกันนะฮะ ก็พยายาม บังคับ ขีดเส้นให้เจ้าของให้ได้ ไม่มีใครมาขีดเส้นให้เราฮะ เพียงแต่ว่าเราจะสู้หรือเปล่าเท่านั้นเอง ใจ สู้หรือเปล่า นะครับ ปลุกใจเจ้าของครับผม <laughs> ถ้าไม่ปลุกแล้วมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะฮะ ครับผม <laughs> เสียดายนะครับถ้าเก็บน้ำไว้นี่โอ้โหคนอีสาน ไม่จนนะฮะไม่ต้องอพยพแรงงานไปทำงานกรุงเทพกรุงไทย น้ำสร้างชีวิตนะฮะสร้างอะไรหลายๆอย่าง แต่ก็ไหลทิ้งไปเฉยๆเราจะทำยังไงให้มันเก็บกักไว้ได้ ทำเป็นทอดๆไปก็ได้นะฮะ เก็บกักน้ำไว้ นะลอก แม่น้ำให้มันใหญ่ขึ้นนะยังมีที่เก็บเยอะแยะมากมายเลยครับ ทำเป็นโคกสูงๆไว้ อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่ ผมคิดว่าอย่างนี้นะ ต้องการ ปฏิวัติลอกคลองทั้งยิ่งใหญ่ จะ10 ปี 20 ปีก็ลอกให้ลึกไว้ จะได้เก็บกักน้ำไว้ใช้ใน ช่วง หน้าแล้ง ก็ได้แต่พูดนะครับ <laughs> อีสานจะได้หายจนฮะมีน้ำก็ทุกอย่างเนาะ สู้ๆครับผมหนทางยังยาวไกลครับผม